บรอบต่อไป299กดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องๆสุดยอดไปเลย ตอนนี้พี่ก็ได้ skin ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเปิดไป5กล่องเลยนะครับมาลุ้นกัน เฮ้ยน้องๆสุดยอดไปเลย ตอนนี้พี่ก็ได้ skin ปืนมาเพิ่มแล้วนะครับ กราบสวัสดีน้องๆเด็กอนุบาลทุกคนนะครับตอนนี้น้องๆอยู่ในช่อง BOT GAMER บอทอนุบาลนะครับวันนี้ก็มี skin ปืนที่ใครหลายๆคนอยากได้นะครับเข้ามานะครับก็จะเป็นปืน AK Blue Flame Draco นั่นเองมีน้องๆคนไหนอยากได้หรือเปล่าครับสำหรับ skin ตัวนี้ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้ก็มาเพียง 7 วันเท่านั้นนะครับน้องๆอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับว่าพี่จะหมดไปกี่เพชรนะครับหรือว่าจะเหมาหมดตู้นะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้ตอนมารอบแรกพี่ก็ไม่ได้สุ่มนะครับเพราะว่าตอนนั้นพี่ยังไม่มีเพชรนะครับกลับมารอบนี้พี่ต้องสุ่มแน่นอนนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะครับเราก็ต้องเลือกของรางวัลออกก่อนนะครับพี่ก็จะเลือก2ชิ้นนี้ออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับรอบแรกก็จะใช้เพชรอยู่ที่9เพชรในการหมุนนะครับมาลุ้นกันว่าพี่จะได้หรือเปล่ากดไปเลยนะครับ skin ปืนต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไง skin ปืน โอ้ได้ตั๋วสุ่ม diamond นะครับ รอบต่อไปก็จะใช้เพชรอยู่ที่29เพชรนะครับมาหมุนต่อกันเลยนะครับจะได้หรือเปล่า skin ปืน โอ้โหไม่ถึงนะครับได้ที่อัปเกรดปืนมานะครับตอนนี้เพชรพี่ก็ไม่พอนะครับเพราะว่ารอบต่อไปใช้49เพชรนะครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเติมเพชรก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มใหม่นะครับน้องๆเพชรจงมาเพชรจงมาเพียงตอนนี้พี่ก็ได้เติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาหมุนโดยใช้49เพชรนะครับกดหมุนไปเลยนะครับ skin ปืนต้องมาแล้วจังหวะนี้ skin ปืน โอ้โหไม่ได้ skin ปืนนะครับได้เป็นกล่องอัปเกรดนะครับน้องๆรอบนี้99เพชรกดไปแล้วครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่า โอ้โหได้กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับรอบต่อไป199เพชรนะครับกดไปเลย จังหวะนี้ skin ปืนต้องมาแล้ว โอ้โหได้เป็น skin กระเป๋านะครับรอบต่อไป299กดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องๆสุดยอดไปเลย ตอนนี้พี่ก็ได้ skin ปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พี่สุ่มไม่หมดตู้นะครับ แต่ว่าพี่ได้ skin ปืน Blue Flame Draco มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ในตู้ก็เหลือของรางวัลอยู่ตั้ง2ชิ้นนะครับ ดีใจจังเลยดีใจจังเลย พี่ไม่ได้เหมาหมดตู้นะครับ น้องๆ เหลือของรางวัลอยู่2ชิ้นนะครับ ก่อนที่พี่จะไปถือ skin ปืน AK นะครับ พี่ก็แวะมาบอกนะครับ มีกิจกรรมของสายฟรีด้วยนะครับ ก็เล่นตามจำนวนนะครับ180 นาทีนะครับ ก็จะได้เป็นโทเค็นสีทองๆแบบนี้มานะครับ เพื่อที่จะไปแลกปืนนะครับ ปืนก็มีแต่ตัวที่มันเทพๆเลยนะครับ พี่ก็จะมาแลกเป็นกล่องสุ่ม skin ปืน AK ขาวตัวนี้นะครับ AK Dragon เหมือนกันนะครับ จะเป็น Dragon สีขาวนะครับ พี่ก็จะแลกเป็นลูกซองควงด้วยนะครับ ก็จะเป็นลูกซองควง d t แทนะครับเนี่ยนะครับ พี่ก็จะมาแลกทั้ง AK แล้วก็ลูกซองควง d t แทแล้วพี่ก็จะไปเปิดสุ่มให้น้องๆดูนะครับ มาลุ้นกันว่าพี่จะได้เป็น skin ปืนถาวรหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็คงจะดวงดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมฟรีนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการแลกกล่องสุ่ม skin ปืนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปพี่ก็จะมากดเปิดให้น้องๆดูนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับพี่นะครับ ว่าพี่จะได้ skin ปืนถาวรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเปิดเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนลูกซองควงดีแท็กก่อนนะครับ พี่ก็จะเปิดไป4กล่องก่อนนะครับน้องๆมาลุ้นกันเลย โอ้โห ไม่ได้นะครับ รอบต่อไปพี่ก็จะกดหมดทั้ง5กล่องเลยนะครับ ไม่ได้นะครับน้องๆ ตอนนี้ก็เหลือแต่ skin ปืน AK Dragon สีขาวนะครับ รอบแรกพี่ก็จะเปิดไป5กล่องเลยนะครับ มาลุ้นกัน เฮ้ย น้องๆสุดยอดไปเลย ตอนนี้พี่ก็ได้ skin ปืนมาเพิ่มแล้วนะครับ เป็น AK47 The Flaming Dragon นะครับน้องๆ พี่ได้ skin ปืนมาแบบอย่างโหดเลยนะครับน้องๆ ของฟรีดีมากๆนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ skin ปืน AK มาทั้งสองเลยนะครับ ที่เป็นตัว top ๆนะครับน้องๆ ดีใจจังเลยดีใจจังเลย พูดอะไรไม่ถูกแล้วนะครับน้องๆ และนี่ก็เป็น AK Dragon นะครับ ที่พี่ได้มาเมื่อกี้เดี๋ยวต่อไปพี่จะพามาดู skin ปืนอัปเกรดบ้างนะครับ ก็จะเป็น skin ปืน AK เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Blue Flame Draco นะครับ อันนี้เหมือน skin ปืนกับเสื้อมันจะเข้ากันเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาถอดเสื้อนะครับน้องๆ เพื่อที่จะได้เห็นตัวปืนแบบเท่ๆยืนหล่อเท่นะครับน้องๆ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สวยอยู่นะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในตู้อัปเกรดนะครับน้องๆว่าพี่สามารถ up level ของ skin ปืนตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ เหมือนพี่จะมีหินอัปเกรดเยอะนะครับหินเลื่อนขั้นนะครับน้องๆพี่มีอยู่148นะครับน้องๆโอเคพี่ก็จะสามารถอัพเลเวล2ขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้อัพมาเป็นเลเวล2แล้วนะครับมาดูเลเวล3เฮ้ยน้องๆพี่สามารถอัพเลเวล3ได้ด้วยนะครับตอนนี้พี่จะอัพเป็นเลเวล3ตอนนี้ก็ได้เป็นเลเวล3แล้วนะครับก็จะมีโมเดลใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับปีกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับนี่สวยอยู่นะครับ เลเวล4ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับเพราะว่าใช้เยอะอยู่นะครับพี่ก็ใช้เป็นเลเวล3ก็พอนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกาเลเวล3นะครับพี่ก็มี MP40 ด้วยนะครับแต่ว่ายังอยู่เลเวล2อยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นลูกซองนะครับ ลูกซองเก่านะครับลูกซองยาวนะครับพี่ก็ได้มา4 skin ปืนแล้วนะครับสำหรับปืนอัปเกรดนะครับ พี่อยากได้ท่าทางนี้มากนะครับน้องๆแต่ว่ามันต้องอัปเกรดไปจนถึงเลเวล7นะครับถ้าอัพไปจนถึงเลเวล7ก็จะมีท่าทางพิเศษนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับรักทุกคนจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give.